ผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนทุกคนครับ เดี๋ยวจะพาตูลูอาบน้ำก่อนทุกคน เดี๋ยวจะพาตูลูอาบน้ำก่อน มาแล้ว
หนาวก็ยังพาปู่พาอาลาอาบน้ำอยู่ปู่
มา
หนาวหนาวก็ยังพาอาลาอาบน้ำอยู่
เออ อาบได้ตอนเช้าทุกคนตอนเย็นอาบไม่ได้ เออ
เห็นแต่ว่าอาลาไม่พูดอาลาก็หนาวเป็นเหมือนกันเด้อ
อาบไม่หนาวหรอก เออ
น้องอาลา
ไม่อาบไม่ได้ฟันก็ไม่ได้แปรงด้วย อืม เฮ้ย อาบนิดอาบหน่อยก็ยังดี ดีกว่าอาบน้ำเจ็ดวันอาบน้ำครั้งเดียว เอา เดินมา เดินมวย เดินมวย มวย เออเดินมวย เออ เออ เอาลง ลงลงลง
อาลาอาบน้ำเลยอาลาน้ำไหมล่ะ อาปูพาแต่อาลาอาบน้ำอย่างนี้แหละหนาวอาปูนี่ รู้ไหมว่าอาลาหนาวนะ แน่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 
ลุกไปไหน จะหนีเหรอ ไม่หนาวหรอก เสื้อปูนี่ หนาวอะไร อ้าว หนาวหรอกขนาดปูยังไม่อาบเลยจะเป็นหนาวอะไร
ดูอาปูอาบน้ำให้อาลา น้ำให้อาลา
อ้าว
นี่ อาปูอาบน้ำให้อาลา
ปังตังตะนอนเลย
ฮะ
กินปังตังตะนอนเลย เออ
เห็นไหมอาลาอาบน้ำนี่ อาลาอาบน้ำอาลาอาบน้ำนี่ นี่
อ้าว
ปูพาอาลาอาบน้ำนี่ อาบเลยอาลา
หนาวอะไรเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ อืม เออ เออเออ เฮ้ยเฮ้ย เอาเลย เอาเอาเอาตั้งไปก่อน เอา อืม
ดูแม่แม่เอออะไรอาบน้ำกับปูนี่เห็นไหม
เออ
อาบน้ำกับคุณปู อาบเฉพาะตอนเช้าตอนเย็นอะละไม่ได้อาบ ตอนเช้าอะละอาบน้ำแต่ตอนเย็นอะละไม่ได้อาบน้ำเลย น้ำไหมละ น้ำไหมอะละ
ขึ้นแล้ว ขึ้น มา เออ เอา เออ เก็บมามันลื่นตรงนี้เก็บมา เก็บมา เก็บ เก็บมาเอา เออเออ อ่าใครยังไม่ได้อาบน้ำมาปู่จะอาบให้ทุกคน ใครยังไม่ได้อาบน้ำรีบมา เดี๋ยวปู่อาบให้ทุกคนเลย อันนี้อีกนะ เอา เออเอา
เราขยับขึ้นไปข้างบนนั่น ถ้ามันแฉะ
เออเออ อืม ช่วงเช้าอาบให้ทุกวันครับทุกคน แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู
เออดูตรงอันนั้นอะโปอะละมันมันพละเยอะอยู่เนาะ
อ้าว
นอนตรงอันนั้นอะ แดงเลยหนู
หีหีหี หี หีดูขา เอ๊ะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เก็บเอา เก็บ ไม่ไม่เก็บเอา ไม่กินเหรอ ไม่กินก็ไปนะ กินน้ำไม่น้อย เอาขายกเลย เออ เออ
เออ ดูตด
ทุกวันอาบให้ทุกวันครับช่วงเช้าแต่จะเข้าบ้านสายหน่อย เพราะว่าแต่เช้าอากาศยังหนาวอาบน้ำเกรงว่าเขาจะหนาว ก็เลย เข้าบ้านช่วงเช้าจะสายหน่อยนะทุกคน แต่เรื่องอาบอาบให้ทุกวันเลยยังไม่เคยขาด ปู่อาบให้ทุกวัน ก็เริ่มจะเข้าใจเริ่มจะชิน ยกขาซ้าย นะครับเราก็จะต้องฝึกเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะต้องโอบเที่ยวเอา ทุกวันนี้ก็ ให้เขายกใส่ ก็ฝึกไปในตัว ฝึกไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆบางคนบอกว่าเมื่อคืน ปู่ยังจำได้เลยว่าทุกคนว่า ตอนที่ปู่ ตกไอ้ตกบันได เขาบอกว่าน่าจะให้อาละประคบให้คืนว่างั้นอีอะไรจะกันไหนนะ
ใส่โซ่หรือยังนั่นน่ะ
ฮะ
ใส่โคโซ่ขาหรือยัง
ไม่ใช่เราดิ
นึกว่ายังไม่ได้ใส่แล้วก็ลืมอีก
เออใครละวะเนาะ ขาดเวลาทาง ครับทุกท่านทุกคนขอบคุณนะครับ ปูอาบน้ำไม่นาน อาบประมาณนี้แหละ ครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มี เงินล้นถังมีสตังค์เต็มบ้านมีเงินล้านไหลเข้าบัญชีทุกท่านทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับสวัสดีครับ